เอาสายได้ใจเอาให้ใจก็มาสาม
เมื่อกี้จินตคณิตรอบนี้คณิตธรรมดาคณิตธรรมดายากกว่าแล้วเนี่ย
6 7 8ใช่ไหม
ไม่รู้ จำไม่ได้ใจเลยแล้วนับไปถึง8เนี่ย
สามได้ใจ
สามไม่ได้ใจนับไปถึง8ลองดู
3
4
4 5 6 7
5 6 7 เท่าไหร่ลูกกี่นิ้ว
5 นิ้ว
5 นิ้วแล้วขีดตรงไหนลูก
ขีดห้า
เอา3ไม่ได้ใจนับไปถึง5เอา3ไม่ได้ใจลูก
เอาสายได้ใจ
3
3
4
4 5
เท่าไหร่
เอ๊ะ 7
ฟังแม่อย่าเพิ่งสิเอา3ไม่ได้ใจ4
ดู
5 6 7 8 9 10กี่นิ้ว7นิ้วโอเคให้ขีดถูกหน้าข้อความที่เป็นสถานการณ์ลบมีไข่4ฟองไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบ2ฟองเหลือไข่ไก่ที่ยังไม่ได้ฟัก2ฟองหรือว่ามีไข่2ฟองไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบ2ฟอง มีไข่ทั้งหมด4ฟอง อันไหนดูฟังดูเป็นลบมากกว่ากัน ข้อหนึ่งไม่ลูกมีไข่4ฟองไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบ2ฟองเหลือ
1 2 3 4
นี่ฟังคำว่าเหลือนี่แสดงว่าเป็นอาการลบไหมลูก
เหลือ 2 ลบ
ใช่เป็นอาการลบส่วนตัวนี้ข้อนี้มีไข่2ฟองไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบ2ฟองมีทั้งหมดนี่คือรวมไหมลูก
รัว
แสดงว่าข้อไหนคือสถานการณ์ลบข้อหนึ่งหรือข้อสอง
ข้อ2
ข้อสองคือสถานการณ์บวกลูกมีทั้งหมดแปลว่ารวมการลบตัวไหนลบลูก ตัวไหนลบข้อไหนลบ
4 ข้อที่ 4
ข้อไหนลบข้อไหนลบ
4
ข้อนี้ใช่ไหม เพราะว่าเขาบอกว่าเหลือใช่ไหมลูกโอเคมีเทียนที่จุดไฟ5เล่มและเทียนที่ไม่จุดไฟ4เล่มมีเทียนทั้งหมดกี่เล่มมีเทียนทั้งหมดคำว่าทั้งหมด
4
มีทั้งหมดนี่คือต้องเอามาบวกไหม
บวก
ใช่ก็แสดงว่าสถานการณ์นี้เป็นบวกต่อไปมีเทียนทั้งหมด9เล่มจุดไฟ5เล่มเหลือคำว่าเหลือแสดงว่าเป็นสถานการณ์อะไรลบหรือบวก
ลบ
ถูกต้องค่ะนี่คือสถานการณ์ลบคำว่าเหลือจะไม่เลยลูกเหลือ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 เพิ่งเขาต้องการคำว่าสถานการณ์ลบหนูจะเอาข้อนี้หรือข้อนี้ข้อไหนลบ คำว่าเหลือมันมีคำว่าเหลือถูกต้องค่ะ มีเด็กชายขี่จักรยาน6คนเด็กหญิงขี่จักรยาน2คนมีเด็กชายและเด็กหญิงทั้งหมด8คนแสดงว่าเป็นอะไรทั้งหมดก็บอกแสดงว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ
ลบ
เป็นบวกสิลูกทั้งหมด
บวก
มีทั้งหมดแปลว่ารวมกันไงลูกมีทั้งหมดเราต้องนำมารวมกันแสดงว่าเป็นสถานการณ์บวกใช่ไหมลูกคำนี้อ่านว่าทั้งหมดแสดงว่าสถานการณ์เป็นบวกลูกบวกฟังต่อข้อต่อไปมีเด็กชายขี่จักรยาน6คนดูนะเด็กหญิงขี่2คนมีเด็กชายมากกว่าเด็กหญิงทั้งมากกว่าเด็กหญิง4คนคำว่ามากกว่าน้อยกว่านี่แสดงว่าเป็นสถานการณ์อะไรลบหรือบวก
ลบ
ลบถูกต้องค่ะคำว่ามากกว่านี่ฟังแน่มากกว่าโอเคเพราะฉะนั้นเราจะเอาสถานการณ์ลบเราจะถูกต้องข้อไหนข้อที่2มีเด็กใส่แว่น5คนดูมีเด็กใส่แว่น5คนไม่ใส่แว่น3คนรวมเป็นบวกหรือเป็นลบลูกรวม
8
นั่นแหละรวมเป็นสถานการณ์บวกหรือสถานการณ์ลบ
บวก
บวกถูกต้องค่ะเอาเขียนมาแม่หน่อยบวกข้างหลังนี่แล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่ารวม รวม แสดงว่าเป็นสถานการณ์อะไรบวกโอเคมีเด็กใส่แว่น5คนไม่ใส่แว่น3คนมีเด็กไม่ใส่แว่นน้อยกว่าเด็กใส่แว่น2คนมันมีคำว่าน้อยกว่ามากกว่าแสดงว่ามันเป็นสถานการณ์อะไรลูกลบหรือบวก
ลบ
ถูกต้องค่ะนี่คำว่าน้อยกว่าทำให้เรารู้ว่าเป็นสถานการณ์ลบใช่ไหมลูกถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อไหนคือลบลูก ข้อที่2ใช่ไหมลูก โจทย์ปัญหาการลบแก้โจทย์ปัญหาฉันมีเดี๋ยวอ่าน หนูเขียนเส้นใต้คำว่าเหลือเลยค่ะหนูอ่านยังไม่ได้แม่รู้ แต่ว่าแม่จะขีดเส้นใต้ให้ดูว่ามีคำว่าเหลือคำว่าเหลือขนมกี่ชิ้นคือสถานการณ์ลบลูกลบโอเคมันมีขนม8ชิ้นให้เพื่อนกินไป5ชิ้นประโยคสัญลักษณ์คืออะไรมีทั้งหมดอะไรตั้งลูก
8
ถูกต้อง8ลบด้วยอะไร
สนใจค่ะ
ถูกต้องค่ะเขียนเลยลูก8ลบ5เก่งมากลูก เอา5ไว้ในใจนับไปถึง8 5ไว้ในใจนับไปถึง8 5
5 7 5
6
6 7 8
กี่ชิ้นลูก
9
เขียนว่า3เลข3ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก ข้างล่างข้างล่าง ฉันเหลือ อันนี้ อาจารย์แสดงว่าโจทย์ถามว่าอะไร
แต่ว่า
ยังไม่ได้อ่านหนังสือกี่หน้าใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เขียนคำนี้ เขียนคำนี้ลูก
ฉันบอกว่าอะไร
ยังไม่ได้อ่านอีกกี่หน้า
เขียนไหม
เขียนลอกตามนี้เลยยังไม่ได้อ่านอีกกี่หน้าเขียน
เขียนไหมคะเขียนตัวนี้ไหมคะ
เขียนตัวนี้มาไว้ตรงนี้ลูก ไม่มอม้าพอตันจะสับสน มอม้า ไม่โทรออาอาอานออานออ่างสระอาสระอาลูกสระอาฟังแม่ก็ได้ สระอาสระ นอนหนูรู้แล้วนอนหนูนอนหนู
แม่จ๋า
จ้ะจ้ะนอนหนูต่อไปนอนหนู สระอี กอไก่ กออีกีกีเมกกี กออีกี กีเมกกี หอนออาไม่โทร บอกว่าหนังสือเล่มหนึ่งมี10หน้าอ่านไปแล้ว8หน้าเป็นประโยคสัญลักษณ์คืออะไรเลขอะไร10อะไร10ลบอะไร
4-8
ถูกต้องค่ะแสดงว่า8ไว้ในใจนับไปถึง10 8ขอบคุณหนังสือและขอบคุณเพื่อน